ส่วนใหญ่จะเป็นปลาแบบปลาหมักหอยกระปูนาสินะครับผมหมักขามหมักหอยที่มันแกะให้แล้วก็มีนะ ว่าจะเป็นปลาแก้วครับปลาเตอร์ปลาตากแห้งปลาแก้วหรือปลาซิวนะครับผมพี่น้อง ไม้อ้อยไฟครับผม โซนท่านนี้จะเป็นไม้อ้อยไฟหมักบวบครับพี่น้องโซนท่านนี้บักบวบบักขามป้อมครับ ว่าจะเป็นบักบวบบัก ของอยู่ของกินพี่น้องว่าจะเป็นเท่า สดๆเด้อบักขามป้อมบักสมอผู้ใดเคยกินเนี่ย ว่าจะเป็นเท่ายอดนอสารฉันเห็ดฟางครับ เนาะเห็ดฟางว่าจะเป็นนอสารเห็ดขาวก็มีของอยู่ของกินว่าจะเป็นบัก หอมแขก กระเทียมมันสินะพี่น้อง ไม้อ้อยไฟเสียนกระปุ่นสดๆเลยนะเรียกว่าเส้นขนมจีนพี่น้องเป็นถุงมันก็มีถุงละหนึ่งร้อยบาทบ่ว่าจะเป็นอ้อยไฟ กระติบเขาใหญ่ กระติบเขาน้อยหมักใจ ครับพี่น้องติบเขาน้อยหมักใหญ่ ของอีแม่แล้วครับผม อ๋อสามร้อยหน่วยเนี่ยสามร้อยบาทครับผมพี่น้อง โอ้ยกระติบเขาอีแม่แล้วแหละกระติบเขาครับผมพุ่นนะไล่เลย หน่วยละสามร้อยบาทครับ อืม พุ่นนะหน่วยน้อยๆก็มีหน่วยบางใหญ่ก็มี อ๋อโถ มันงามๆเลยกระติบเขาของทาแม่ดอกพุ่นหน่วยละ
สองร้อยหกสิบบาท
โอ้หน่วยน้อยๆนี่สองร้อยหกสิบบาทแล้วหน่วยใหญ่ก็มีของทาแม่
ใหญ่นี่สามร้อยห้าสิบ
<laughs> เจ้าเขาเจ้าประจำเขาเนี่ยครับ
อันนี้ละสองร้อยแปดสิบ
โอ้มันละตัวนี้มันมันงามกว่าเนาะแม่เนาะ
ราคามัน
โอ้ครับผม โอ้ของเถ่าแม่แล้วครับโอนอุดหนุนอะไรแม่อีแม่ตลาดนัดธาตุพนมแล้วก็ไปเด้อพี่น้องถ้าว่าเห็นอยู่บ้านนานมันอยู่ไปอยู่ธาตุก็ได้ครับผม มาแตงครับพี่น้องตลาดนัดบ้านนาดตำบลบ้านกลางครับของอยู่ของกินมื้อนี้ครับพี่น้องสี่แยกผ้าเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องอาหารของการกินก็แบบตามฤดูกาลนั่นสิแหละครับให้ไปติดตามเราชมกันเลยครับผม ว่าจะเป็นบักแตงครับผมบักแตงพี่น้องเพิ่นปลูกเองครับ มากล้วยป้าตัวบักกล้วย กล้วยยังไงแม่คือบีใหญ่เถอะวะ
กล้วยนาคจ้า
กล้วยนาคครับพี่น้องมันกล้วยนาคตลาดนัดบ้านนาดครับผมกล้วยนาคบีจักบาทครับแม่เนี่ย
บีละห้าสิบจ้า
บีได้ห้าสิบบาทพี่น้อง บีบักแก่ใหญ่เลย กล้วยนาคด้วยพี่น้องผู้ใดเคยเห็น <laughs> อีแม่ได้มากินมวยเดียวก็อิ่มว่าจะมาเด็ดกระถินครับผมเด็ดกระถินถุงละสิบบาท เห็ดฟางของอยู่ของกินตามฤดูกาลครับผมช่วงนี้บ่ว่าจะเป็นหมักบวบ ผักอีตูครับผมผักหอมผักเมซีซอครับผมของอยู่ของกินตามฤดูกาลบักพริก บักพริกกับบักงามบ่ บักถั่วดินต้มครับ
เออ
โอ้เสื้อผ้าครับผมโซนเท่านี้โซนเสื้อผ้านี่ขายดีครับผม โซนเสื้อผ้ามันขายดีพี่น้องช่วงในฤดูกาลเสื้อผ้ามือสองครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าพี่น้องเพิ่นขายเสื้อผ้ามือสอง มะนาวเผือกครับ ส่วนจะเป็นมะนาวเผือกมะละกอมะเนื้อว่ามะคุงสุกครับผม <laughs> ของอยู่ของกินครับตามฤดูตามฤดูกาลครับพี่น้อง ค่าขิงเพื่อจะเป็นผักหอมแบบพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอามาขาย ตามเช้าบ้านเฮานี่แหละครับผม อืมถ้าแม่เราได้หนังเข้มครับผมนี่ถ้าพอเรา ได้หนังเข้มก็บักเขือพวงว่าซั่น มากล้วยครับผมส่วนทางนี้บักกล้วยเขียวใหญ่บ่พี่น้องพี่น้องกล้วยมันทองบ่ ของอยู่ของกินหลายแฮง มากล้วยหน่อไม้ครับหน่อไม้ที่เพิ่นปอกแล้วก็มี ว่าจะเป็นหน่อไม้มะละกอครับผมหัวปีห้างตอครับผมโอ้ยส่วงอาหารการกินตามฤดูกาลครับห้างตอ โอ้เพิ่นขายเป็นกิโลกิโลสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมห้างตอมันครับ ห้างตอเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องห้างตอห้างใหญ่ๆนี่เป็นกิโลเพิ่นขายเป็นกิโลเพิ่นเป็นสั้นเป็นถาดเพิ่นก็ขายครับผมของอยู่ของกินครับ โอ้เพิ่นห้างมันใหญ่ๆเลยต่อลูกต่อหัวเสือ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับผม ผู้สนับสนุนเพิ่น แม่เราของมักครับผมพี่น้อง ยังสดๆเลยมัน แม่มันยังมีอยู่ <laughs> ของอยู่ของกินครับพี่น้องว่าสิเป็นปลาโซนทั้งนี้ปลาปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาบึกจังซี่นะครับผมปลาบึกปลา ตามแม่น้ำโขงจังซี่นะครับพี่น้องของอยู่ของกินเพิ่นหลายแฮง เราจะเป็นเผือกครับผมโซนทางนี้เผือก เป็นเผือก แม่นอีหยังก็แม่นโอ้เมี่ยงคำพี่น้อง นี่คำเป็นเป็นเป็นอันนั้นเป็นกองกองละสามสิบบาทผู้ใดเคยกินเมี่ยงคำ มาโซนในโซนเกษตรพี่น้องโซนที่เพิ่นปลูกของปลูกครับผมบ่ว่าจะเป็นเมล็ด เป็นเมล็ดที่เฮาเอาไปปลูกจังซี่นะครับผม เมล็ดที่เฮาเอาไปปลูกครับ เป็นถุงถุงละสิบบาทผักอีผักนางตูก็มีครับผมโซนไทยส่วนใหญ่จะเป็นโซนเกษตรดอกพี่น้อง โซนเกษตรผู้ใดเพิ่นเอาไปปลูกนะครับบ่ว่าจะเป็นผักบุ้งจีนเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์จังซี่นะครับ ศูนย์โอท็อปครับผม ศูนย์โอท็อปโซนทางนี้ ศูนย์โอท็อปก็ติบข้าว <laughs> ติบข้าวหน่วยงามๆพี่น้องตลาดนัดบ้านหนาดครับผมตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผมมีทุกวันอังคารครับ มีทุกวันอังคารพี่น้องของอยู่ของกินบ่เป็นผัก
ใส่มันนี่เลยละ
อืมไรยังไงพอเทอม
ได้กบกับปลา
ปลาเพิ่นพี่น้อง ผู้สนับสนุนเพิ่น กบโลจักบาทครับพ่อ
ร้อยห้าสิบ
กิโลละร้อยห้าสิบบาทพี่น้องของอยู่ของกินครับบ่จะกบปลาปลาแม่น้ำโขงว่าจะเป็นกระปูแดงก็มีครับผมพี่น้องกระปูแดงมัน กับปูแรงพัดอาหารการกินกับแบบตามฤดูกาลเลยครับผมของอยู่ว่าสิเป็นหมากปลาครับปลาหมักตาลครับพี่น้อง หมักตาลของหนาเลยครับถุงละห้าสิบบาทคือเก่าแม่ ถุงละห้าสิบบาทครับเอาถุงหนึ่งครับพี่น้อง ของอยู่ของกินครับตามฤดูกาลพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งโขงว่าจะเป็นปลาคอครับนี่ปลาคอกิโลเจ้าบาทครับแม่นะ โอ้ในนี่ก็มีโอ้ในนี่ก็มีพี่น้องกิโลละ ร้อยห้าสิบบ่โอ้ร้อยห้าสิบบาทครับตัวหน่อยก็มี ส่วนข้างในส่วนใหญ่จะเป็นพวก ผักบุ้งครับ พะโล้เฮ็ดพี่น้องว่าจะเป็นไก่บ้านครับผมส่วนที่บักเขือตำสมหน่วยงามแห่งเดียวถุงถุงละยี่สิบบาท อยู่ในอยู่ในศาลาเด้อพี่น้องเด้อบักเขืออยู่ในศาลาเพิ่นเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทผู้ไปสิเป็น ปูรองก็มีพี่น้องปูรองเป็นถุงไปกขายเด้ปูดองเครื่องตำสมจังซี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นอาหารแบบส่วนตัวนี้จะเป็นพวกผักเป็นสินะครับผม กระติบข้าว งามๆหน่วยละสองร้อยห้าสิบก็มีหน่วยละหนึ่งร้อยบาทก็มีพี่น้องศูนย์โอท็อปพี่น้องทั้งบรรนาดครับผม มุกหน่อไม้ก็มีพี่น้องเอ้ยว่าจะเป็นมุกหน่อไม้กระเทียมจังซี่นะปลาแหลกหอมปลาแหลกนัวปลาแหลกแซ่บของอยู่ของกินมันครับ นะครับ โอ้ย มักเผือกก้อยก็มีพี่น้อง
กอยสังขยา
ก้อยเป็นเป็นกองกองในจักจักบาทครับนั่นนี่
ซาวบาทจ้ะ
กองได้ยี่สิบบาทข้าวเหนียวปิ้งครับพี่น้องข้าวเหนียวปิ้งแซ่บๆครับผมเอาจักสองชิ้นแน่ครับผม
อันนี้ป่ะคะ
ครับผมข้าวเหนียวปิ้งครับพี่น้อง ของอยู่ของกินแซ่บแห้งพี่น้องอันละสิบบาทตลาดบ้านหนาดครับผม หมูถุงละห้าสิบบาทครับพี่น้องเอาไปกินก็ตำสมครับผม ขาดได้ว่าจะเป็นก้อยขมต้มแซ่บครับผมส่วนตอนนี้ของอยู่ของกินครับพี่น้องว่าจะเป็นเลือดแปลงก็มีครับผม เลือดแปลงก็มีพี่น้องสมนัวสมตีนครับ <laughs> สมตีนก็มีเลือดแปลงก็มีครับผมส่วนนี้จะเป็นข้าวเมาครับพี่น้องของอยู่ของกินครับข้าวเมาครับเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทก็มีแล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อสมตีนก็มีถุงบางไงถุงละห้าสิบบาทครับผมผู้ใดมักผู้ใดสอยว่าสิเป็น ต้มพะโล้ก็มีพี่น้องต้มขมต้มแซ่บก้อยขมจังซี่นะครับ